วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ตำลึง ผักทอดยอดหลังฝนตกนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ งามๆเลยค่ะ ดอกขาวจั๊วะเลย ยอดงามๆเลยค่ะ เก็บไปต้มมาม่าได้นะคะ นี่ค่ะ มีลูกด้วย ลูกกำลังกินเลยค่ะ กำลังแกงเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักทอดยอดตำลึงนะคะ หลังฝนตกค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ฝนตกมาแล้วค่ะ ที่ปราณบุรีนะคะ ตำลึงงามๆเลยค่ะ คลิปนี้เคียวก็พาชม ตำลึงผักทอดยอดนะคะ หลังฝนตกค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ งามๆเลยค่ะ ได้น้ำฝน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย